ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ ตัวอยู่ที่อิตาลีนะคะ แต่ว่าบรรยากาศถนนหน้าบ้านเนี่ยสีชมพูเหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ วันนี้เครมาอากาศค่อนข้างดีนะคะ ก็เลย plan ว่าจะทำบาร์บีคิวในสวนกัน เริ่มจากการหั่นผักในตู้เย็นก่อนเลยค่ะ เฟได้สั่งเตาย่างบาร์บีคิวมาใหม่ค่ะ แบบที่สามารถตั้งบนโต๊ะแล้วก็ย่างใครย่างมันได้เองเลย เตาย่างบาร์บีคิวแบบใช้ถ่านแล้วก็วางบนโต๊ะได้ไอเดียนี้มาจากประเทศไทย พอดีว่าแป้งพาน้องไปกินปิ้งย่างมาค่ะ แล้วก็จะมีเตาเล็กๆ เตาแบบญี่ปุ่น ที่จะใช้ถ่านในการย่าง ส่วนผักเนี่ยแป้งจะหั่นเป็นชิ้นพอดีค่ะ ให้ย่างใครย่างมันแล้วก็ทานได้เลย พิกัดเตาย่างเนี่ยสั่งมาจาก Amazon นะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อมาจากไทยแล้วก็แบกใส่กระเป๋าเดินทางมาด้วย แต่พื้นที่ในกระเป๋าเนี่ยไม่พอแล้วค่ะ แค่จะใส่เสื้อผ้าแล้วก็ของฝากกลับมา นี่เลยค่ะ เตาที่พูดถึงสีส้มแปลด คุณสมบัติของเตานี้เขาบอกว่าจะมีควันน้อยค่ะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าจะใช้ยังไง เนื่องจากคุณเฟเดเนี่ยเขาไม่เคยใช้ถ่านในการย่างบาร์บีคิวมาก่อน หมายถึงการจุดไฟแล้วก็ใช้ถ่านนะคะ
Yes.
แป้งแอบใส่เสื้อสเวตเตอร์มานะคะ เนื่องจากอากาศค่อนข้างที่จะเย็นค่ะ ถึงแม้ว่าจะดูร้อน อากาศดีก็จริงค่ะ แต่ว่าประมาณ 20 องศา สาวจากประเทศไทยอย่างเราเป็นคนขี้หนาวง่ายค่ะ ลมเบาๆมาก็หนาวแล้ว เดี๋ยวมารอรุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากการใส่ถ่านนะคะ เราก็จะใช้แอลกอฮอล์ค่ะในการจุดไฟ เป็นแอลกอฮอล์เชื้อเพลิงที่สามารถราดลงไปในถ่านได้เลย ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ศึกษาวิธีการใช้ก่อนด้วยค่ะ เพิ่งจะได้เตามาเมื่อวานนี้วันนี้มาลองใช้เลย ตัดภาพมาที่แขกของเราค่ะ ตอนนี้นั่งสังเคราะห์แสงอยู่ที่สนามหญ้า คุณพ่อเป็นชาวยุโรปแท้ค่ะ ยุโรปแท้นี่ต้องนอนอาบแดด ส่วนคุณเฟเดนี่จุดไฟอย่างทุลักทุเลค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ระหว่างที่รอคุณเฟเดก่อไฟเนี่ยเราก็มาจัดโต๊ะรอ เมื่อเห็นไฟลุกโชนเราก็มีความหวังว่าจะได้ทานอาหารเที่ยงแล้วค่ะ ส่วนเนื้อที่จะใช้ย่างวันนี้เป็นสเต็กค่ะ ส่วนไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ แต่คนขายเขาบอกว่าส่วนนี้นุ่มมากๆถ้าย่างกับถ่าน ส่วนอีกอย่างนี้เราจะเป็นเนื้อรวมเสียบไม้ค่ะ ก็จะมีผักนะคะ แล้วก็พวกไส้กรอกแล้วก็เนื้อ คิดว่า3คนน่าจะทานไม่หมดนะคะ เพราะว่าเนื้อชิ้นใหญ่มากๆ ระหว่างที่รอนี่เรามาชมสวนจากคลิปก่อนที่เราทำสวนกันไปนะคะ ช่วงเวลาหน้าร้อนวันไหนที่อากาศดีๆเนี่ยครอบครัวเขาจะนัดรวมตัวกันทำบาร์บีคิวกันค่ะ บางครอบครัวก็จะไปปิกนิกตามแหล่งธรรมชาตินะคะ หรือว่าสวนสาธารณะเอาบาร์บีคิวไปด้วย หรือว่าบางครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีที่ดินเปล่าค่ะทำเป็นสวนปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ ช่วงฤดูร้อนก็จะไปใช้เวลาว่างที่สวนกัน ส่วนบ้านนี้ไม่มีตังค่ะเน้นประหยัดถ้าจะทานบาร์บีคิวก็อยู่ที่บ้านในสวน เขาบอกว่าเตานี้จะทำให้ควันน้อยลงเนี่ยไม่น่าจะใช่แล้วนะคะ เราน่าจะใช้ผิดวิธี มันจะมีตัวดูดควันอยู่ด้านล่างค่ะ หลังจากที่ทดลองใช้ครั้งแรกไม่สำเร็จนะคะ เราก็มาศึกษาอีกทีค่ะ เข้าใจแล้วว่าเราต้องทำให้ถ่านเนี่ยมันไหม้ก่อน แล้วก็ตัวไฟที่มันลุกเนี่ยดับไปเอง แล้วจังหวะที่เกิดการเผาไหม้เนี่ยเราจะใช้ตอนที่ถ่านมันแดงๆอะค่ะในการย่าง นี่ค่ะ พอไฟสงบแล้วก็จะเกิดควันเล็กน้อย ต้องรอให้ไฟที่ลุกโชนเนี่ยดับไปก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มย่างได้ เป็นสัญญาณว่าถ่านร้อนได้ที่ค่ะ ใช้เวลาการก่อไฟ1ชั่วโมงถ้วนนะคะ ในที่สุดเราก็จะได้ทานแล้วค่ะ เนื่องจากที่อิตาลีเนี่ยสมัยเด็กๆเฟเด้เขาไม่ได้เรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีค่ะ ไม่เคยเข้าป่าหาฟืนก่อไฟแล้วก็ทำอาหารด้วยตัวเอง ก็เลยไม่เชี่ยวชาญค่ะ วันนี้ก็เลยทานอาหารช้าหน่อยคุณพ่อบ่นหยิกๆๆเลย พอไฟเริ่มร้อนได้ที่เนี่ยเนื้อจะสุกเร็วมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าผักแอบไหม้แล้วค่ะ เพราะว่าไฟแรง เตาแบบนี้ใช้ถ่านไม่เยอะนะคะ ใช้ถ่านแค่กระจุกเดียวค่ะ เวลาจะย่างก็ย่างตรงกลางนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยเป็นการอุ่นอาหารค่ะ เราเริ่มย่างสเต็กก่อนค่ะ เดี๋ยวลองมาหั่นดูนะคะว่าเนื้อสุกพอดีหรือยัง โดยปกติแล้วคุณพ่อเนี่ยจะไม่ค่อยชอบทานเนื้อที่ปรุงสุกมากค่ะ เพราะว่าจะเคี้ยวง่ายแล้วก็นุ่มๆหนึบๆ ส่วนแป้งกับเฟเด้นี่จะชอบเป็นแบบ medium rare ค่ะ ไม่ได้ชอบแบบดิบมากๆจนมีเลือดออกมา ก็เลยต้องหั่นให้คุณพ่อก่อนค่ะ หลังจากนั้นมันก็ย่างต่ออีกนิดนึงให้ได้ระดับความสุกที่พอดี ทานบาร์บีคิวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปเดินย่อยกันนะคะ เครมาในช่วงวันหยุดเนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ แล้วอีกอย่างคือวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อน สังเกตว่าอากาศเป็นไงเนี่ยดูได้จากการแต่งกายของคนที่นี่ค่ะ ถ้าไม่มีแจ็คเก็ตเราก็เริ่มใส่เสื้อยืดแขนสั้นแล้วแสดงว่าอากาศไม่ได้เย็นมาก เดี๋ยวเราไปเดินตลาดขายของวินเทจกันนะคะ ขับรถจากเครมามาประมาณ 30 นาทีค่ะ แต่ละตลาดแต่ละที่นี่ก็จะเปลี่ยนจัดไปแต่ละเดือนค่ะ บางเมืองก็จะจัดเดือนละครั้ง บางเมืองก็จัด 2 ครั้งต่อเดือน เราสามารถ search เป็นภาษาอังกฤษได้ใน Google เลยนะคะ ว่าตลาดขายของวินเทจเนี่ยมีที่ไหนบ้าง แล้วแต่ดวง แล้วแต่ช่วง แล้วแต่วันด้วยค่ะว่าตลาดนั้นวันนี้คนเยอะหรือเปล่า หรือว่าคนมาขายน้อย สินค้าวินเทจที่ยุโรปเนี่ยมีมาอย่างยาวนานค่ะ เพราะว่าในอดีตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยดีไซเนอร์ดังๆ หรือว่าแฟชั่นเก๋ๆก็มาจากทางยุโรปกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างค่ะ เครื่องแต่งกายเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยเราเพิ่งมาบังคับให้สวมใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่กระโปรงกางเกงกัน เชื่อไหมคะว่าประเทศไทยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยมีบังคับใส่หมวกด้วยนะคะ เรื่องนี้แป้งได้ยินมาจากหนังเรื่องสี่แผ่นดินค่ะ เพราะประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานของยุโรปนะคะ ก็เลยทำให้มีนักสะสมเก็บของเก่ามาขายค่ะ แล้วมันมีเยอะมากหลากหลายประเทศหลากหลายหมวดหมู่เลย แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยค่ะว่าใคร expert ส่วนไหนนะคะ อย่างเฟนเด้เนี่ยจะชอบงานดีไซน์ค่ะ ตามชื่อดีไซเนอร์ดังๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยน้องจะเดินหาไม่เจอหรอกค่ะที่ตลาดน้องจะไปประมูลในเว็บไซต์เอา ขออนุญาตแวะดื่มเอสเปรสโซ่ช็อตเพื่อ reboot ร่างกายหน่อยนะคะ ดื่มกาแฟที่บาร์เนี่ยจะราคาถูกกว่าไปนั่งดื่มที่โต๊ะค่ะ เพราะว่าถ้ายืมดื่มที่เคาน์เตอร์เนี่ยไม่มีค่าบริการ นี่ถ่ายวิดีโอทั้งวันเฟเด้เริ่มรำคาญแล้วค่ะ
I go, huh?
Just moment. ถึงแม้ว่าเฟเด้ชอบประมูลสินค้าในเว็บไซต์มากกว่าการซื้อของที่ตลาดนะคะ แต่ว่ากิจกรรมการเดินตลาดขายของวินเทจก็ยังเป็นกิจกรรมที่เฟเด้ชอบทำกับคุณพี่ชายอยู่ค่ะ เฟเด้บอกว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เราเจออะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบราคา เพราะว่าสินค้าบางอย่างในตลาดเนี่ยเฟเด้รู้ราคาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาดูด้วยว่าสินค้าที่เฟเด้เล็งไว้เนี่ยในตลาดมีขายกี่ชิ้น ถ้ามีวางขายเยอะแล้วก็ตั้งราคาสูงแสดงว่าเป็นที่นิยม ในส่วนของแป้งการเดินตลาดขายของวินเทจกับคุณเฟเด้เนี่ยเป็นผลพลอยได้ค่ะ เพราะว่าสินค้าบางชิ้นเนี่ยแป้งก็สงสัยจริงๆว่าวิธีการใช้เขาใช้ยังไง พอถามคุณเฟเด้คุณเฟเด้ก็จะให้ความรู้มาก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันค่ะว่าในอดีตเนี่ยมีสินค้าเยอะแยะเลยนะคะที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้ อย่างรอบก่อนเนี่ยเห็นกระเป๋าเดินทางค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าทรงกลมนะคะ กระเป๋าทรงกลมเล็กๆเนี่ยเขาเป็นกระเป๋าใส่หมวกค่ะ เนื่องจากในอดีตเนี่ยเขาจะฮิตใส่หมวกกัน เวลาไปราชการหรือว่าไปงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ต้องมีหมวกค่ะ Material ในการทำหมวกส่วนมากก็จะเป็นผ้าเป็นหนัง เพราะว่าอากาศที่ยุโรปค่อนข้างหนาวค่ะ ต้องมีหมวกนะคะ เพื่อกันลมกันหิมะ แล้วเพื่อให้หมวกอยู่ทรงก็เลยต้องมีกระเป๋าใส่หมวกโดยเฉพาะค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปซื้อหมวกทั่วไปก็จะไม่มีกล่องใส่หมวกให้แล้วใช่ไหมคะ ยกเว้นไปร้านอุกุตูหรือว่าไปร้านดังๆแพงๆหน่อยเขาก็จะมีกล่องใส่หมวกให้ค่ะ เพิ่งจะพูดไปว่าเฟเด้ไม่ค่อยชอบซื้ออะไรที่ตลาดนะคะ มาเดินเล่นเฉยๆ แต่วันนี้ได้ค่ะ วันนี้น้องได้เป็นกล่องไม้วินเทจมาค่ะ เป็นของแบรนด์ซินซาโนที่เขาจะผลิตอุปกรณ์สำหรับทำค็อกเทลหรือว่าชงเครื่องดื่ม แล้วหน้าน้องคือดูภูมิใจมากจ้า ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ป่านะคะ ไม่มั่นใจว่าทุ่งดอกหญ้านี่เขาตั้งใจปลูกหรือว่ามันเกิดขึ้นเอง สวยมากๆเลยค่ะ ข้างทางมีทั้งสีเขียวสีเหลือง ดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติ ทุกคนเห็นบนเสาไฟฟ้านั่นไหมคะ เป็นรังนกค่ะ เป็นนกที่ตัวขายาวๆค่ะ หรือว่านกกระสา เป็นนกที่ในการ์ตูนจะคาบเด็กแรกเกิดมาส่งที่บ้าน ส่วนช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยอากาศดีๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยเย็นด้วยก็เลยชวนคุณเฟเด้เอาเวสป้าออกมาขับกันค่ะ อย่างที่เห็นว่าสองข้างทางมีดอกไม้ป่าเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยชวนเฟเด้ไปไกลหน่อยค่ะ เข้าป่าฝ่าดงไปเพื่อเก็บดอกไม้กัน แต่งตัวมิดชิดกลัวจะหนาวแต่ว่าอากาศตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ เวสป้าของคุณเฟเด้เนี่ยเป็นเวสป้าแบบคลาสสิกค่ะ มันก็เลยจะดังตัดๆหน่อยนะคะ แป้งจะชอบเรียกน้องเวสป้าของคุณเฟเด้ว่าตัดตัดตัด เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เสียงดังมาก ปกติแล้วถ้าหนุ่มขับเวสป้ามาจีบเนี่ยเขาก็จะดูตื่นเต้นใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายคลาสสิก แต่นั่งนานๆแล้วปวดตูดมากค่ะทุกท่าน เอาตรงๆนะคะ จินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่าใครที่ไป road trip ด้วยการใช้เวสป้านั่งนานๆหลายชั่วโมงเนี่ยปวดตูดกันบ้างหรือเปล่า อันที่จริงแล้วเครมาไม่ได้มีถนนเส้นเดียวที่แป้งชอบถ่ายลงนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลย แต่คือถนนเส้นนั้นที่ถ่ายลงบ่อยๆเนี่ยเป็นถนนแหล่งช้อปปิ้งค่ะ สองข้างทางเนี่ยจะเต็มไปด้วยร้านค้าค่ะ ก็เลยน่าเดิน ส่วนโซนอื่นๆเนี่ยจะเป็นบ้านช่องค่ะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เกรงใจเวลาที่ถ่ายวิดีโอค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเดินไปถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เราขับออกนอกตัวเมืองเครมาแล้วนะคะ กำลังจะเข้าป่ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะบ่อน้ำ Call Me by Your Names ที่เขามาถ่ายหนังกันนะคะ จะมาดูกันสิว่าวันนี้มีใครมาปิกนิกที่นี่หรือเปล่า ถ้าคนน้อยเนี่ยในอนาคตเราอาจจะมาปิกนิกที่นี่กันค่ะ เราต้องจอดรถทิ้งไว้ที่ทางเข้านะคะ เนื่องจากเอารถเข้ามาไม่ได้ค่ะ จะเอาเข้ามาได้แค่จักรยานหรือว่าการเดินเท้า เนื่องจากบริเวณพื้นที่รอบๆนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ หมายถึงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็พวกนกท้องถิ่น จะมีสัตว์จรจัดเยอะเลยค่ะแถวนี้ เอาจริงๆอยู่ยุโรปมาหลายปีก็ไม่เคยเห็นงูที่ยุโรปนะคะ ส่วนน้องหมานี่ไม่ใช่หมาจรจัดที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นบริเวณเปิดกว้างหรือว่าพื้นที่ที่ไม่ใช่ชุมชนนะคะ น้องหมาไม่จำเป็นต้องมีสายจูงค่ะ น้องสามารถวิ่งเล่นได้อย่างอิสระ เดินมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ จุดที่เขาทำปิกนิกกัน ตรงหน้าเนี่ยมีคนเอาบาร์บีคิวมาย่างจริงๆด้วยค่ะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ได้มากันเป็นครอบครัวนะคะ มาออกเดทก็มีค่ะ มานั่งจีบกันที่ริมธาร บางคนก็เดินออกกำลังกายค่ะ เดินยาวๆจากในเมืองมาที่นี่ ขออนุญาตเดินสำรวจรอบๆกันนะคะ คงไม่ได้แวะนั่งพักค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาเสื่อมา เป็นสถานที่ที่สงบไว้พักใจแล้วก็พักผ่อนจริงๆค่ะ นี่ถ้ามีลูกจะพาลูกมาเดินเล่นป่าทุกวันเลย วันไหนอากาศดีๆมานั่งปิกนิกกัน สูดอากาศให้เต็มปอดแล้วเดี๋ยวมาเดินทางต่อกันนะคะ แฟนได้บอกว่าอยากเดินต่ออีกนิดนึงค่ะ ก็เลยเดินลึกเข้าไปในป่าอีกนิดหน่อย น้องบอกว่าน้องอยากจะนั่งพักค่ะ เพราะว่าขับเวสป้าเมื่อย ไม่ใช่แค่คนซ้อนนะคะ ที่เมื่อยตูดที่นั่ง คนขับก็เมื่อยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะขับเวสป้ามาให้เมื่อยตูดทำไม แต่ด้วยความที่คุณเฟเดนี่เป็นผู้ชายคลาสสิกค่ะ เราก็เลยต้องอดทน น้องเดินกลับมาเรียกเราค่ะ เพราะว่านางเลือกสปอตที่นั่งได้แล้ว โซนนี้คนน้อยค่ะ เสียงไม่ดัง แต่เข้าไปลึกมากท่าทางจะมีงู เราเดินมาอีกฝั่งของบ่อน้ำค่ะ เป็นฝั่งตรงข้ามที่เขาปิกนิกกัน ค่อนข้างที่จะเป็นป่ารกค่ะ แต่ยังมีทางคนเดินอยู่บ้าง มีคนมาเก็บพืชผักสมุนไพรเยอะเลยนะคะ ถือถุงพลาสติกมา แต่นี่มากับน้องเฟเด้ค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าน้องไม่ทราบว่าผักอันไหนกินได้ ผักไหนกินไม่ได้ ก็เลยนั่งดูคนเก็บผักไปเพลินๆ เคยเห็นคลิปคนไทยนะคะ ที่เขาเข้าป่าไปเก็บผักกันโซนยุโรป นี่เดินเข้าป่ามาแป้งก็มองหาค่ะว่าผักไหนบ้างนะที่น่าจะกินได้ แต่ด้วยความที่กลัวตายค่ะ กลัวเก็บไปแล้วไปทำอาหารกินแล้วก็ตายทั้งบ้าน เดี๋ยวเราไปซื้อเอาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าค่ะ ชัวร์กว่า ที่เห็นแป้งเอาผ้าพันคอมาพันหน้าแบบนี้คือแดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้หน้าเริ่มไหม้ เห็นเหมือนแดดจะไม่แรงนะคะ แต่ว่า UV แรงมาก
Quite peaceful.
ๆวันนี้ใส่ sneaker มาทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าเข้าป่า แล้วก็เวลาขับเวสป้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่เขาให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ ไม่ให้ใส่รองเท้าแตะ ต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นเท่านั้นค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เดี๋ยวเรามาเดินตอกแตกกลับไปที่รถกันนะคะ นี่ค่ะมีคนปั่นจักรยานมาด้วย ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาจอดรถทิ้งไว้ก่อนที่จะเดินเท้าเข้าไปกันค่ะ นี่มองหารถเวสป้าของคุณเฟเด้ไปจอดไว้ไหน ไปจอดไว้ข้างโบสถ์ น้องห่วงรถน้องมากเลยนะคะ กลัวหายค่ะ นี่ซื้อ Apple Tag ติดไว้ในรถด้วย ใส่ถุงมือจะได้เป็นของขวัญจากคุณพี่ชายนะคะ เอาไว้ขับรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลย ส่วนเก็บดอกไม้นี่เรามาต่อกัน EP หน้านะคะ Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ